สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุทุกคนเลยค่ะพ่อน้องหล้าอีกแล้วจ้ามื้อนี้กับแม่ตุ่นคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า
ส่งแม่ลูกงองแงงงองแงงสวัสดีพี่น้องทุกคน มานั่งเห็นหน้ากันอีแล้วจักสิมีหยังแม่ตุ่นก็มานั่งเผาน้องหลาย
สองคนมื้อนี้
ได้ ได้กล่องอีกแล้วพัสดุ
มากับกล่องพัสดุอีกแล้วนะคะ วันนี้
อืม
บ่เว้ายาวด้วยค่ะพี่น้องค่ะน้องหล้าจะเปิดเลย
แม่นแม่ตุ่นก็หนาวตากฝนบนมือนี่ค่ะ
นี่ วันนี้แพ็คมาอย่างดีเด้บ่มีอันส่วนใดชำรุดค่ะพี่น้องค่ะ เปิด
บ่บ่คือมื้อนั้นเนาะ
พร้อมกันอ่าวันนั้นมีชำรุดนิดหน่อย
<laughs> รูเป็นรูสำกับปะนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ สองค่ะ แพ็คมาอย่างดี
แน่นอัดอัด
แน่นคัก
<laughs> แน่นคักคัก แม่ตุ่นหนาวพี่น้องเอ้ยฝนตกมันมื้อมื้อนี้นะ
ทำงานตากฝน
น้องหล้าเพิ่นใส่เสื้อกันฝนบ่คัก ตกแห้งตอนบ่ายสิลงอีกก็ตกอีกเนาะเนาะตกตั้งสามสิบนาทีผมเกือบสิบ่ได้เฮ็ดงานตอนแลง
เนี่ย อ่า โอ้ ทำไมเต็มเลย พี่น้องคะ
มีหยังเหลื่อมๆ
อันเบิ้งในกล่องก็สีเบิ้งอ่ามองเห็นแล้ว
คือเหลื่อมๆ
นี่
ของโปรด
เป็น กระเป๋าจากพี่น้องจ้า โอ้มีเสื้อด้วย ข้างหลัง อ่ะอันนี้ข้างหลังเอาลงก่อน อ่ะก่อน นี่เป็นกระเป๋านะคะ นี่ข้างหลัง มีเสื้อแพ็คมา
ข้างหลังเป็นเสือข้างหน้าเป็นกระเป๋าป้า
คู่กันจ้ะพี่น้อง
คู่กันคักเนาะ
แมน
ยังไม่ได้บอกว่าผู้ใดหายได้นี่เนาะยัง
สวยค่ะเนาะ อ่ะอ่ะให้แม่ตุนก่อน
ยังไม่ทันได้บอก
นี่ตัวนี้ของแม่ตุน
ป้า
พัวแล้ว พัวแล้วพี่น้องค่ะอ่ะ
ดีใจคักสีกับสีหมักเลยพี่น้อง
ของคุณแม่ตุน
ป้า คุณที่สีได้ใส่ไปเที่ยวเลยสีชอบด้วยโอ้ยขอบคุณมากๆจ้า คุณพี่คนสวยหู้ใจน้องแท้ๆเนาะสีกับสีหมักเลยป้า ท
ดีมากเลยว่ะสัน
คันขาดเลยจะ คันขาดกับสีซื้อใหม่หาโหมดไว้เลยซื้อใหม่อีกคันขาดก็ชอบขนาดเลยนี่ของโปรด
อ้าว สวยบองามบอ
มัก
มันเป็นคอจีนใช่ไหม
เออ
นะเป็นคอจีน
นี่ข้อกับมักโหมดส่งมักมัดทุกอย่างเลยขอบคุณหลายๆน้องละ
สวย มีซิป ข้างหลังพร้อม
เมตูนมักสีด้วยนี่สีนี่สีเขียวๆนี่ชอบเลยไง
มีซิปข้างหลัง แมนแม่ตุ่นชอบสีเขียวๆออกเขียวๆ
มันออกสีเขียวๆ เออ <laughs> หูใจอีกแล้ว
ทุกอย่างในบ้านเต็มไปด้วยสีเขียวพี่น้องจ้ะ
ชอบ
อันนี้ของน้องล่านะคะ เป็นกระเป๋าจากพี่น้องแล้วก็มีสาย อันนี้สายมันยาวอยู่นะคะนี่ด้านหลัง
ได้
กระเป๋า
ได้ของสอบสอบเลย
สีสวยแท้เนาะ แม่น
น้องหลาก็สอบ
เพราะว่าใบใบก่อนของน้องลาที่แม่กิ๊กเอามาให้ตรงสายตรงนี้มันหลุดนะคะ ที่นี่มันหลุด
อืม
อันนี้ของฝากจากแม่กิ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะแม่กิ๊กคนฝากมาให้น้องลาอันมือสองมือหลังนี่นะคะ ของเพิ่งจะถึงนะคะ น้องลาเลิกงานมาก็เลยแวะเอาเข้ามาด้วยเลยเพิ่นโทรหาวังเท่าใดเนี่ยละสามโมงค่ะพี่น้อง
แม่น
โทรหาว่ามีพัสดุมาส่งนะคะผมตอนนี้กำลังจะเข้าไปส่งว่าสัน <laughs> ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยจ้าที่อันส่งกระเป๋าสวยๆมาให้น้องหลาพอดีล่ะน้องหลาสิไป
เที่ยว
อันทัศนศึกษาวันที่ยี่สิบเก้านี้พอดี
พรุ่ง โอ้ยพอดีพอดีเลย
<laughs> สิได้ใส่งานแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs> เหมาะเลยจ้ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะคุณพี่สาวกิ๊กคนสวยเฮา ซื้อเสื้อผากน้องสาวก็ยังเป็นทุกใจชื่นใจชื่นใจเลยไม่จักจะพูดเลยที่ใส่โซ่เลยนี่เดี๋ยวจะไปโซ่อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆขี่รถไปใต้ขึ้นเหนือก็ขอให้ไปตลอดปลอดภัยเด้อพี่เด้อ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็มีซ่องเด้อพี่น้องเด้อซื้อซ่องเพิ่นก็
แก๊งซี่ซี่ค่ะ
แก๊ง ซีซีเนาะเนาะเนาะ
แมน
แก๊งซีซี
ก็จะมีหลายคนเลย
จ้า จะมีอันซื้อซ่องเพิ่นก็มีแก๊งซีซีจ้ะพี่น้องจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าแล้วก็น้องลาตีฮีโร่แล้วก็ บ่าวมุกดา
แมน
<laughs> ให้ตูนโฮในแต่นี่แหละจ้าขอบคุณมากๆค่ะพี่บอกว่าอะไรนะพี่เนาะ ดีใจหลายพูดบ่ได้ <laughs> ดีใจ
แม่ตุนเป็น
ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยติดตามและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อผังลาวผังไทยจ้าต่างประเทศในประเทศยังหลักและคิดถึงทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ